เอ๊ะทำไมเด็กตกทั้งห้องเลย
เอ้ย
มันจะเป็นไปได้เหรอที่ไม่มีใครสอบผ่านเลยปรากฏคุณครูบอกว่าอยากผ่านไหมเอามาวิชาละ100
นั่นน่ะสิ ค่ะ อ้าวมันใช่เหรอเนี่ย
นี่คือแชทระหว่างคุณครูกับนักเรียนนักศึกษาระดับชั้นปวส 2 นะครับเรียนกับครูคนหนึ่ง2วิชาครูสอนดีมากเคารพนับถือแต่หลังจากสอบกลางภาคครูส่งข้อความมาบอกนักเรียนทุกคนเลยบอกสอบตกยกห้องเลยนะเด็กก็งงเลยฮะก็เลยขอดูกระดาษคำตอบปรากฏครูก็บ่ายเบี่ยงแล้วมาไถเงินจากนักศึกษาเอาใครอยากผ่านโดยไม่ต้องสอบซ่อม2วิชาจ่ายมาคนละ400แต่ครูมีโปรโมชั่นลดให้วิชาละ100
อ๋อแล้ว มีการโอน
<laughs> ผมโอนเลยนะครับ
โอ้ แล้วแก้เกตเลยนะ
ผ่านเลยน้องคนนี้บอกผมมีเงินนะแต่ผมไม่จ่ายเพราะรู้สึกว่าไม่ถูกต้องปรากฏเกรดออกมาน้องคนนี้ได้2กับ 2.5 วิชาอื่นเขา4นะฮะแล้วเพื่อนคนอื่นที่โอนล่ะเป็นยังไงอ๋อได้4จ้ะแล้วมารู้ว่าเรื่องนี้ผอ.รู้เรื่องแล้วด้วยแต่ก็ไม่ดำเนินการหนักไปกว่านั้นฮะผอ.มาบอกว่านักศึกษาลบโพสต์สร้างความเสื่อมเสียให้กับวิทยาลัยน้องคนนี้ยืนหยัดฮะบอกไม่ลบเพราะเท่าที่รู้มาเนี่ย10
4
ปีที่แล้วครูคนนี้ก็ทำอย่างนี้
โอ้โห
คิดดูได้ไปเท่าไหร่แล้ว
ได้ไปเนี่ยกำลังจะพูดว่าได้ไปเท่าไหร่แล้วคุณภาพของเด็กที่จบไปจะเป็นอย่างไรโอ้โหมันหลายเรื่องเลยนะคะ
ถ้าทำจริงนะ นี่ฮะ โอ้โห คือถ้าทำจริงเนี่ยหนักนะฮะถือว่าเป็นการทุจริตคอร์รัปชันในวงการการศึกษานะครับ